สีเขียวเข้มของใบมะนาว ประกอบกับการพัฒนาบริเวณซอกใบของกิ่งที่บวมพองขึ้น เพื่อเตรียมแทงช่อดอก บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของต้นมะนาว ที่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี และพร้อมจะให้ผลผลิตเป็นการตอบแทนแก่ความรักที่เจ้าของได้ทุ่มเทให้ เอกสกล เลิศศิริอุดม เจ้าของเอกสกลฟาร์มไส้เดือนบอกว่า พื้นฐานชีวิตของครอบครัวของเขามาจากครอบครัวธุรกิจ แต่ตัวเองได้เข้ารับราชการเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งชีวิตการรับราชการก็มีความก้าวหน้า และถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ด้วยความจริงที่ว่าชีวิตราชการจะต้องเกษียณเมื่ออายุ หกสิบ ปี ทำให้เอกสกลเริ่มมองหาช่องทางในการสร้างอาชีพหลังเกษียณ ซึ่งการทำเกษตรเป็นคำตอบสุดท้ายที่เขาตัดสินใจเลือก โดยเริ่มลงมือศึกษาและปฏิบัติอย่างจริงจัง
เราก็ทำงานมาขนาดนี้แล้ว เราก็น่าจะสร้างอะไรขึ้นมา เพื่อว่าเกษียณเราจะได้มาดูแล ก็เลยมาเห็นเนี่ยครับเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็ มะนาววงบ่อ ซึ่งเห็นหลายๆที่เขาปลูกกัน ปลูกกัน ผมก็เลย มาศึกษาดูว่าเอ้าถ้าถ้าเป็นมะนาววงบ่อแล้วนี่เรามีมูลไส้เดือนอยู่แล้วนี่เรามาผสมดินแล้วปลูกเองนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการ ไอ้ทำปลูกมะนาววงบ่อของผมนี่แหละ
ผลจากการเลี้ยงไส้เดือน ทำให้ได้ผลผลิตคือปุ๋ย และน้ำหมักมูลไส้เดือน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีของการปรับปรุงดินตามธรรมชาติ ทำให้ดินเกิดความสมบูรณ์ และที่สำคัญ ไส้เดือนยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติอีกด้วย หลังจากความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงไส้เดือน เอกสกลได้มองหาแนวทางที่จะขยายผลการทำเกษตร ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แก่เกษตรกรและเครือข่าย เขาได้ตัดสินใจปรับปรุงพื้นที่หลังบ้าน ให้เป็นฟาร์มไส้เดือน และแปลงปลูกมะนาว เพื่อพิสูจน์ว่าแนวทางดังกล่าว คือทางออกที่ลงตัวของการทำเกษตร
อยู่ที่นนทบุรีผมผมเป็นไปเป็นลูกศิษย์อยู่นั่นอีกที่หนึ่ง ผมไปเห็นต้นมะนาวเขาแล้วก็ถามว่าเอ้ามะนาวอะไรมันทำไมดกแล้วก็ลูกใหญ่แท้เขาก็บอกว่า นี่แหละใส่มูลไส้เดือนผสมมูลไส้เดือนลงไป ต้นนี่นะยอดนี่นะลูกนี่ห้อยแบบเอาไม้นี่ค้ำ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 รอบต้นเลย ก็เลยเห็นว่าโอ้นั่นงั้นเราเอาเอาเอานี่แหละไปปลูกมะนาวดีกว่า แล้วก็เอาไว้เพื่อให้คนที่มาเยี่ยมชมฟาร์มไส้เดือน แล้วก็มาเยี่ยมชม นี้ด้วยให้ให้ให้เป็นต้นไม้สาธิตว่าเราใช้นี่แหละ ก็เหมือนที่พระองค์ท่านบอกเนาะ ว่า คนเรานี่ มีสิ่งหนึ่งที่เรา อ่าอย่างที่ท่านบอกว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะมีเรื่องของ พอประมาณ ก็คือ พออยู่พอกินเนาะมีใช้ แบบไม่ได้ขัดสน สองมีเหตุมีผล ก็คือเราต้องรอบรู้มีความรู้แล้วก็มีความระมัดระวัง พ่อหลวงของเราสร้างคุณูปการให้พวกเราครับพวกเราต้องยึดหลักตรงนี้และเอานำไปใช้ให้เกิด เกิดผลสำเร็จจริงๆแล้วก็มีหลายคนที่เอาไปใช้แล้วก็ศึกษาจริงจังนะครับกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่ ตอบโจทย์ได้เลยครับ
ปัจจุบันเอกสกลฟาร์มไส้เดือนได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่มีเกษตรกรจากทั่วประเทศเดินทางมาศึกษาเรียนรู้ทำให้วันนี้คุณเอกสกลเลิศศิริอุดมเป็นเกษตรกรอีกรายที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเกษตรกรดีเด่นและเป็นแบบอย่างที่ดีของเกษตรกรในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จนประสบความสำเร็จและสร้างความสุขที่แท้จริงกับการทำอาชีพเกษตรกร